สวัสดีครับพ่อแม่พี่น้อง มาพบมาพ้อกันกับบ่าวนุ๊กโคกไฮ่นาในช่วงแลงๆ มื้อนี้สิพาพี่พาน้องนะครับ มาเฮ็ดด้ามเคียว ซึ่งเป็นด้ามเคียวอลูมิเนียมพี่น้องนะครับ ผมสั่งซื้อมาสามท่อน ท่อนละ 2 เมตรก็เป็น 6 เมตรเนาะพี่น้องนะครับ แต่ว่าปาล์มผมนี่สิสูงประมาณ ใส่ประมาณสองท่อนก็น่าสิเพียงพอพี่น้องครับนะ แต่ว่าท่อนแรก ท่อนที่สอง ทางร้านเขาเจ้านะครับ ผู้เพิ่นขายเพิ่นเฮ็ด เพิ่นได้บากให้มาเรียบร้อยพี่น้องนี่ครับ เพิ่นได้บากร่องมาเรียบร้อย เพื่อที่สิทำการเอาตัวยึดกับเคียวไว้นะครับ แต่ว่าท่อนที่สามท่อนสุดท้ายพี่น้อง เป็นท่อนน้อยกว่าหมู่พี่น้องนะครับ เป็นท่อนน้อยกว่าหมู่ ยังบ่มีการบากมานะครับ ซึ่งผมสิใส่ท่อนที่สองกับท่อนที่สามนะครับ ท่อนน้อยที่สุดพี่น้อง เพื่อที่สิลดน้ำหนักในการแบกเคียวเนาะพี่น้องเนาะนะฮะ นี่ครับ ท่อนน้อยที่สุด 2 เมตรคือกันครับ ทั้งสามท่อนนะ บาดนี้กับผมก็สิมาทำการบากพี่น้อง บากแล้วก็สิเอาเคียวนะครับ ตัวนั้นนะครับ ท่อเคียวตัวนั้นซึ่งเป็นเคียวแบบกระตุกที่ผมเฮ็ดขึ้นใส่เองง่ายๆ พี่น้องนะ เบิ่งว่ามันสิเป็นจั่งใด สิบากง่ายบากยากส่ำใดนะครับ บากแล้วสิใส่จั่งใด เฮาก็ค่อยมาเบิ่งกันพี่น้องครับ สำหรับในการบากครั้งนี้ผมก็สิใส่นะครับ หรือลูกหมูบ้านเฮาเนาะ เอิ้นเนาะนะครับ เอาใบตัดเหล็กพี่น้องครับ เอาใบตัดเหล็กนี่ละบากเบิ่งมันสิเป็นจั่งใดนะ ก็ต้องทำการวัดก่อนครับพี่น้อง ได้แล้วก็ขีดเลยครับผม บากเลยครับพี่น้อง เรียบร้อยครับพี่น้อง มาเบิ่งผลงาน นี่ครับผลงาน นี่ครับ เวลาบากก็พยายามให้ฮูนะครับ ฮูท่อทั้งเทิง ให้พยายามฮูท่อทั้งเทิงกับทั้งใต้มันตรงกันเนาะพี่น้องเนาะ จากนี้มานี่พี่น้องบ่ต้องเอาหลายก็ได้ครับ เนี่ยผมเอาประมาณ 4 เส้น เอ้ย 4 นิ้วครับ จากนี้มานี่ 4 นิ้วครับ แล้วก็พอเฮาเอาเคียวนะครับ มาสอดใส่นี่นะครับ เฮาก็เอาตัวนี้ล็อกไว้พี่น้องนะครับ ซึ่งตัวนี้ผมที่สั่งเขาบ่ได้ให้มานำพี่น้องครับ ผมได้สั่งต่างหาก สั่งซื้อต่างหากจากลาซาด้านะครับ จากอินเทอร์เน็ต สองตัวบ่แพงครับพี่น้อง ตัวละ 25 บาท 30 บาทประมาณนี้แหละครับ เป็นอลูมิเนียมตัวนี้นะครับ แล้วแต่เฮาสิสั่ง มันมีแบบเหล็กก็มีครับพี่น้อง แต่ว่าขนาดนิ้วหนึ่งนี่ แบบเหล็กหมุนของเคียวปาล์มนี่มันหายากอยู่นะครับ ผมก็เลยสั่งแบบนี้มา แล้วก็สิหาน็อตครับ หาน็อตที่มันยาวๆแน่มาเชื่อมเป็นตัวหมุนครับพี่น้อง เป็นตัวหมุนตัวนี้ บ่ต้องเอาไอ้หกเหลี่ยมนะครับ หมุนเอา นี่ครับ มันเป็นฮูสำหรับหกเหลี่ยมหมุน ผมก็สิเปลี่ยน เอาต่อไปก็สิเอาเคียวนะครับ เปลี่ยนท่อเคียว ครับ ต่อไปก็ทำการเชื่อมครับผม ครับพี่น้อง หลังจากที่เฮาได้เชื่อมอย่างแน่นหนามั่นคงแล้วก็ถือว่าเป็นอันเสร็จเรียบร้อยแล้วครับพี่น้อง เดี๋ยวสิมาลองทดสอบเบิ่งว่ามันสิล็อกอยู่ได้ดีส่ำใดเนาะพี่น้องเนาะ นี่ครับผม ตัวล็อกสั่งซื้อมาจากลาซาด้าพี่น้อง ตัวละ 25 บาทหรือ 30 บาทประมาณนี้นะครับ นะครับ ก็จัดการทำการล็อกลงเข้าไปเลย ก็จัดการทำการห้อยเข้าไปเลยครับพี่น้อง ห้อยเข้าไปเลย สวมตัวล็อกเข้าไปครับ ตัวล็อกมีทั้งเบิดสองตัวครับ ทำการใส่ตัวล็อกเข้าไปก่อนครับพี่น้อง ทางในนะครับ ตัวล็อกผมเฮ็ดไว้ ผมสั่งมาสองตัวเพื่อสิให้มันแน่นหนาจักหน่อย ใส่น็อตเข้าไปเลยครับ แต่อย่าฟ้าวหมุนแน่นเด้อพี่น้อง เฮาสิเคลื่อน เฮาสิเคลื่อนขึ้นไปอยู่ครับผม บาดนี้ก็เอาด้ามเคียวครับ ก็ถือว่าเบากว่าเก่า เพราะว่าเป็นเหล็กแป๊บน้อย น้อยกว่าตัวเก่าครับ นะ ตัวใหม่นี่มันเบากว่า ก็ใส่เข้าไปเลยครับพี่น้อง สอดใส่เข้าไปเลย นี่ครับ ชึบเข้าไป เอาเสียเข้าไปยาวปานใดก็แล้วแต่พี่น้องคิดว่ามันสิมั่นคงแล้วครับผม เสร็จแล้วก็จัดการเลยครับ หมุนน็อตครับอันนี้ น็อตตัวนี้นี่ต่อไปผมก็สิเปลี่ยนเป็นแบบหมุนครับพี่น้อง นี่ครับ น็อตตัวนี้นะครับ ตัวที่มากับมันนี่มันสิหมุนเองบ่ได้ ต้องมีแนวหมุนครับพี่น้อง แต่ว่าผมสิเปลี่ยนให้มันเป็นแบบนี้ครับ ต่อไปสิให้เปลี่ยนเป็นน็อตแบบนี้ครับ แล้วก็เชื่อมน็อตแบบนี้ เพื่อที่สิหมุนง่ายกว่าเก่านะครับ ผมสั่งซื้อแล้วมันบ่มีครับแบบนี้ เป็นอลูมิเนียมคือกัน เป็นอลูมิเนียมครับ ตัวนี้สิเป็นเหล็กครับ เป็นเหล็ก แต่ว่าตัวนี้สิเป็นอลูมิเนียมครับ ประมาณนิ้ว ขนาดนิ้วหนึ่งครับ ตัวนี้ ตัวล็อกตัวนี้ ตัวนี้มันสิใหญ่กว่านิ้วหนึ่งอยู่ ประมาณนิ้วครึ่งจังไดบุ ครับ เสร็จแล้วก็ เฮามีน็อตตัวนี้เฮาก็ต้องใส่ตัวล็อกครับ ตัวหมุนครับ นี่ครับตัวหมุนหกเหลี่ยม ตัวหมุนเป็นหกเหลี่ยมครับ หูเป็นหกเหลี่ยม เฮาก็ขันเลยพี่น้อง บาดนี้ เอาแน่นปานใดก็แล้วแต่พี่น้องนะครับ สองตัวไปเลย นี่ คันเฮ็ดไปแล้วรู้สึกว่ามันบ่แน่น ให้พี่น้องบากตัวนี้ให้กว้างขึ้นอีกจักหน่อยครับ บากตรงร่องนี่ให้มันกว้างขึ้นจักหน่อย เพื่อที่มันสิห่างกัน เฮ็ดให้หมุนแน่นขึ้นครับ โอเคครับ โอเคครับ ส่ำนี้ก็คงสิเป็นแนวทางให้พี่ให้น้องได้เบิ่งได้เห็นกันเนาะพี่น้องเนาะ ว่าเฮาสิมาต่อแบบใด มันก็สิเบาขึ้นหลายครับ เพราะว่ามันเป็นท่อนที่มันเบาครับตัวนี้นะครับ ท่อนน้อย ท่อนที่เบา นั่นก็บ่น่าสิมีปัญหา เอาจังใดพี่น้องก็ไปประยุกต์ใส่เนาะ ประยุกต์ใส่เอาเนาะครับผม สำหรับคลิปนี้ก็ขอขอบคุณขอบคุณพี่น้องที่ให้เกียรติติดตามรับชม กดแชร์ กดไลค์ กดซับสไครบ์นะครับ กดติดตาม สำหรับมื้อนี้สวัสดีครับ